ก็ถือว่าเป็นการครบรอบ 14 ปีนะไม่น่าเชื่อเลยว่าเส้นทางนะของ HOONINSIDE นะถือเป็นสำนักข่าวเล็กๆนะจะเดินทางมาถึงณจุดนี้ได้แล้วก็วันนี้ได้นั่นเรียกว่า 14 ปีที่ผ่านมาเป็นบททดสอบต้องบอกเลยว่าโอ้ทุก สภาวะ ทุกสถานการณ์ของHOONINSIDEที่ต้องบอกว่าเผชิญนะแล้วก็ได้มีการรู้จักนะผู้คนที่มีความหลากหลายนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่ามีการปฏิสัมพันธ์ได้เห็นแบบว่า ลูกล่อลูกชนลูกหลอกสับขาหลอกนะเรียกว่าเราได้เห็นแบบว่าจริงๆนะในโลกของตลาดทุนหรือเกมบนกระดานหุ้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่ามันไม่ได้พีคนะยิ่งกว่าพีคเอาอย่างนี้แล้วกันนะเป็นอะไรที่หักมุมกันเยอะแยะมากมายนะบนกระดานหุ้นในแง่ของการนำเสนอข่าวของHOONINSIDEก็ต้องบอกเลยว่าก็มีทั้งถูกหลอกใช้ถูกหลายๆอย่างนะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะไม่อยากจะแบบบอกว่าโลกสวยนะแต่มันเป็นข้อเท็จจริงนะเป็นความจริงซึ่งนักลงทุนเองก็ต้องกลั่นกรองด้วยนะทุกสิ่งทุกอย่างผมบอกเองนะว่าเกมบนหน้ากระดานนั่นคือคำตอบนะในส่วนของข้อมูลที่เราเห็นเราอ่านเราต้องเอามาพิจารณานะหลายๆสิ่งหลายๆองค์ประกอบมาเพื่อพิชิตกำไรนะนั่นคือ ความสำเร็จของการเล่นหุ้นของนักลงทุนทุกคนครับผม ต้องบอกเลยว่า 15 ปีนะก้าวสู่ปีที่ 15 นะผมเชื่อว่า เราคงจะแน่วแน่นะในการนำเสนอ ข้อเท็จจริงนะด้วยว่าจาก แหล่งข้อมูลทุกอย่างที่ส่งผ่านมาให้เรา นะแต่ว่าเราก็จะมีการตั้งธงไว้แล้วแหละฮะสำหรับปีนี้ว่าปีที่ 15 เราคงจะ ไม่ขอนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของความ ขัดแย้งแบบว่าไร้ที่มาไร้ที่ไปนะตรงนี้เพราะมันจะมีเรื่องราวของคดีความมันจะมาหาเราโดยที่แบบว่าไม่ทันตั้งตัวนะตรงจุดนี้ก็เป็นอะไรที่เราก็ต้องแบบว่าเราจะนำเสนอจาก ข่าวที่ของที่เขามี IR นะครับ PR นะครับบริษัททะเบียนแล้วก็ ข่าวสารนะครับที่มาจากตลาดหลักทรัพย์นะอันนี้คือข้อมูลที่ถูกต้องนะแล้วก็ ตรงประเด็นที่สุดนะเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงนะผมเชื่อว่านักลงทุนก็คงอยากจะได้ข้อเท็จจริงนะรวมถึง บทวิเคราะห์นะฮะหลักทรัพย์จาก โบรกเกอร์นะหรือว่าบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆที่จะมีการนำเสนอให้กับนักลงทุนนะทุกท่านนะเพื่อจะได้รับข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะได้ว่าก่อนที่จะตลาดหุ้นจะเปิดทำการนะทำการซื้อขายรวมถึงข่าวสารที่ PR ทุกค่ายนะส่งมาให้สำนักข่าวHOONINSIDEเราก็จะนำเสนอข่าวสารบอกต่อไปยัง FC ไปยังนักลงทุนทุกท่านนะเพื่อจะรับข้อมูลนี้อย่างทั่วถึงครับผม สำหรับช่องทางนะการติดต่อสำนักข่าวหุ้นอินไซด์ต้องบอกเลยว่าเรามีทุกแพลตฟอร์มนะทั้งเว็บไซต์นะครับ TikTok IG นะครับแม้แต่ Telegram เราก็มีนะ Threads เราก็มี Facebook นะครับเรียกว่าอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆ เราพร้อมที่จะเข้าสู่แพลตฟอร์มนั้นๆนะเพื่อจะผมเชื่อว่าทุกแพลตฟอร์มก็จะมี FC ต่างๆ หรือคนที่นิยมต่างๆเนี่ยนำเสนอหรือนำข้อมูลที่สำนักข่าวหุ้นอินไซด์เนี่ยเผยแพร่นะมาใช้เป็นเครื่องมือประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะแต่ขอฝากอีกนิดนึงนะครับ สำนักข่าวหุ้นอินไซด์ไม่ได้มีเพียงแค่ เว็บไซต์ข่าวเท่านั้น เรายังมี magazine หุ้นอินไซด์รายวันนะครับรายเดือน special หุ้นอินไซด์นะฮะ News นะครับเรียกว่าโอ้โหหลากหลาย product นะบน คนทำงานต้องบอกว่าไม่ได้มากนะแต่พร้อมที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพตอบโจทย์นักลงทุนทุกท่านครับผมก็ในโลกของข้อมูลข่าวสารนะต้องบอกเลยว่าข่าวสารเนี่ยมีอยู่เยอะแยะมากมาย มีหลายเพจนะมีหลายค่ายนะผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นโอกาสเป็นทางเลือกของนักลงทุนที่บอกมีอยู่เยอะแยะมากมายนะเทียบจากในอดีตแล้วต้องบอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบว่าโอ้โหแบบเลือกเสพได้ตามใจชอบ ต้องบอกเลยว่าแต่ว่าของเรานะมี gossip หลายหลายท่านนะไม่ว่าจะเป็นนายกล้วยหอม เจ๊มดแดงนะแม่มดน้อยนะจิ้งจอกเฒ่านะเจ๊เชเอ็มเคมหุ้นนะต้องบอกเลยว่า นำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่า โดดเด่นฉีกแนวแล้วกันนะฉีกแนวอย่างไร ผู้อ่านเป็นผู้ตัดสินใจครับผม